ผมรู้สึกว่าน้ำผัดไทยผมกลมกล่อมเปรี้ยวหวานเค็มมาหมดครับผมปกติกินผัดไทยปุ๊บไปถึงร้านนั่งสั่งผัดไทยปุ๊บบีบมะนาวก่อนแล้วไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ร้านผมนี่ลองกินก่อนครับลองชิมก่อนแล้วค่อยบีบมะนาวลงไป ผมชื่อต้อมครับผมเป็นเจ้าของร้านผัดไทยสยามครับผมเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับผมเดิมทีเป็นเจ้าของร้านป้ายครับแล้วรับเหมาต่อเติมครับผมอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองอีกสักร้านหนึ่งแม่ก็ได้สูตรจากยายมาเสร็จปุ๊บพอถึงวันนี้ผมก็ได้จากแม่ต่อมาก่อนที่จะเปิดล่วงหน้าประมาณสักสามวันผมผัดแจกเลยแล้วผมก็ถามเขาว่าพอทานเสร็จแล้วโทรมาบอกผมหน่อยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยจะได้เราก็จะได้มาปรับปรุงแต่นะสุดท้ายแล้วก็คือว่ายืนพื้นครับทุกคนทานได้หมดโอเค ร้านเปิดวันไหน สรุปแล้ววันแรกขายหมื่นกว่าบาทครับผมบอกเฮ้ยเราลูกฟุกเปล่าวันที่สองหมื่นกว่าบาทเหมือนกันครับ ผมก็สงวนใจแล้วผมก็แปลกใจแล้วว่าแม่นี่เราร้านข้างทางนะรูปแบบร้านก็ได้เป็นแค่เพิงๆเอาผ้าใบมากางมั่งเอาเต็นท์สำเร็จมากางบ้างผมรู้สึกว่าน้ำผัดไทยผมกลมกล่อมแล้วไม่งกเครื่องเทศในการผสมผมเน้นใช้เป็นของวัตถุดิบอย่างดีครับเปรี้ยวหวานเค็มมาหมดครับผมรสชาติกลมกล่อมแล้วก็สัมผัสกับลิ้นปุ๊บสั่งกลับบ้านได้เลยครับนี่คือลูกค้าชอบเลยครับผมมะนาวแทบจะไม่ต้องบีบเลยครับปกติกินผัดไทยปุ๊บไปถึงร้านนั่งสั่งผัดไทยปุ๊บบีบมะนาวก่อนแล้วไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ร้านผมนี่ลองกินก่อนครับลองชิมก่อนแล้วค่อยบีบมะนาวลงไป ร้านเรา signature คือเป็นผัดไทยสยามก็คือผัดไทยตัวเนี้ยคือว่าเป็นกุ้งแม่น้ำถ้าวันไหนกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากผมก็จะให้หนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดตัวย่อมลงมาผมก็จะให้เป็นสองตัวครับผมแล้วก็เป็นผัดไทยหมูหมักผัดไทยไก่หมักเราก็มีผัดไทยทะเลเสริมไปด้วยครับผมนอกจากนั้นนะครับเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นเส้นใหญ่ผัดนะครับก็ผัดควบคู่ไปกับปลาหมึกกรอบแล้วก็อกไก่ไม่มีหนังเมนูข้าวตอนนี้ก็คือมีเป็นกะเพราพริกแห้งนะครับมีตั้งแต่ระดับความเผ็ดนะครับเป็นอนุบาลประถมมัธยมคือครบจบเลยครับผมน้ำซอสผัดไทยของเราเนี่ยครับผมสามารถเอาไปผัดไทยก็ได้เอาไปทำไข่ลูกเขยก็ได้จะเอาไปทำกุ้งราดซอสมะขามก็ยังได้ครับผมรสชาติคงที่กลมกล่อมครับแล้วก็จะมีน้ำอีกหนึ่งตัวคือเป็นน้ำซอสอเนกประสงค์ครับผมสามารถทำข้าวผัดก็ได้ทำคั่วไก่ก็ได้ทำราดหน้าก็ได้กะเพราก็ได้ด้วยครับผม เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งครับปิดห้าโมงครับผมไม่มีวันหยุดเปิดเต็มอาทิตย์ครับผมร้านตั้งอยู่ที่ถนนแสงชูโตครับผมตรงข้ามกับร้านมิดไนท์ครับผมก่อนถึงไฟแดงมิราเคิลออฟไลท์ครับผมฝากร้านผัดไทยสยามไว้ในอ้อมอกทุกลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับตั้งแต่เมนูเส้นจนถึงเมนูข้าวมาลองชิมรสชาติอาหารของเราได้นะครับที่ร้านผัดไทยสยามครับผม